สวัสดีค่ะ หมอซัง แพทย์หญิงพจนา จิตตวัฒนรัตน์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมมะเร็ง หากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตามช่องทาง Facebook และ YouTube ตามนี้เลยนะคะ 7 สัญญาณอันตรายของโรคมะเร็ง ข้อที่ 1 ระบบขับถ่ายเปลี่ยนแปลง ข้อที่ 2 แผลไม่รู้จักหาย 3. ร่างกายมีก้อนตุ่ม 4. กลุ้มใจเรื่องกลืนอาหาร 5. ทวารทั้งหลายมีเลือดไหล 6. ไฝขูดที่เปลี่ยนไป อันที่ 7 ไอเสียงแหบแบบเรื้อรัง 7 สัญญาณอันตรายอันนี้เป็น 7 สัญญาณของโรคมะเร็งนะคะ ข้อที่ 1 ระบบขับถ่ายเปลี่ยนแปลงหมายถึง ถ้าหากว่าคุณมีอาการท้องผูก ท้องเสีย หรือท้องผูกสลับท้องเสีย ถ่ายมีมูก มีเลือด ระบบขับถ่ายที่เปลี่ยนแปลงไปเหล่านี้ อาจจะเป็นสัญญาณของมะเร็งได้ ดังนั้นควรจะไปพบคุณหมอเพื่อตรวจดูว่ามีอาการเริ่มต้นของมะเร็งหรือเปล่า ข้อที่ 2 แผลไม่รู้จักหาย หากคุณมีแผลบริเวณผิวหนัง แผลที่ปกติจะหายได้ไม่เกิน 7 วัน หากแผลที่นานเกิน 7 วัน เป็นแล้วหายแล้วกลับมาเป็นซ้ำ หรือแผลที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ควรที่จะไปพบคุณหมอ เพื่อที่จะดูว่าแผลเหล่านั้นเป็นอาการของมะเร็งหรือเปล่า ข้อที่ 3 ร่างกายมีก้อนตุ่ม หากคุณสังเกตว่ามีก้อนที่ผิดปกติเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น มีก้อนที่เต้านม อันนี้ควรไปพบคุณหมอ เพื่อจะตรวจดูว่ามีสัญญาณของการเป็นมะเร็งเต้านมหรือเปล่า หรือหากว่ามีก้อนบริเวณอื่น ไม่แน่ใจควรไปพบคุณหมอก่อนนะคะ ข้อที่ 4 กลุ้มใจเรื่องกลืนอาหาร หมายถึงตั้งแต่เบื่ออาหาร ไม่อยากกินอาหาร ความรู้สึกอยากอาหารลดลง อาหารที่เคยชอบไม่ชอบอีกต่อไป หรือมีปัญหาเรื่องกลืนอาหาร ไม่ว่าจะเป็นกลืนติด กลืนเจ็บ กลืนไม่ลง อาการต่างๆเหล่านี้ควรจะไปพบคุณหมอเพื่อตรวจดูว่ามีอาการของมะเร็งในช่องปากหรือว่าหลอดอาหารหรือเปล่า ข้อที่ 5 ทวารทั้งหลายมีเลือดไหล ไม่ว่าจะเป็นเลือดกำเดาไหล ปัสสาวะเป็นเลือด อุจจาระเป็นเลือด หรือมีเลือดออกที่ผิดปกติตามผิวหนัง ล้วนอาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของมะเร็งได้ ดังนั้นหากมีเลือดออกผิดปกติ ควรจะไปพบคุณหมอเพื่อตรวจดูว่ามีอาการของมะเร็งหรือเปล่านะคะ ข้อ 6 ไฝหูดที่เปลี่ยนไป หากคุณสังเกตว่าไฝหูดที่เคยมีอยู่แล้วมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือสีที่เปลี่ยนไปต่างๆเหล่านี้อาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของมะเร็งได้ ควรจะไปพบคุณหมอนะคะ ข้อที่ 7 ไอเสียงแหบแบบเรื้อรัง อาการไอและเสียงแหบมากกว่า 1 สัปดาห์นั้น ควรจะไปพบคุณหมอเพื่อดูว่าเป็นอาการเริ่มต้นของมะเร็งได้นะคะ 7 สัญญาณต่างๆเหล่านี้อย่าลืมนะคะว่าเป็น 7 สัญญาณอันตรายของมะเร็ง ถ้าหากว่าคุณมี1ใน 7 นี้ควรจะพบคุณหมอ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่มี 7 สัญญาณอันตรายเหล่านี้ หมอแนะนำให้ทุกคนตรวจสุขภาพประจำปี เพราะบางทีมะเร็งระยะเริ่มต้นเราไม่ได้สังเกตเห็นอาการ ดังนั้นการตรวจสุขภาพประจำปี สามารถที่จะช่วยพบมะเร็งระยะเริ่มต้นได้ อย่าลืมนะคะ มะเร็งหายได้ถ้ารู้ทันค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตามช่องทาง YouTube และ Facebook ตามนี้เลยนะคะ